สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีแฟนๆของ DEER ETIHAD Channel ทุกคนนะครับ วันนี้มีประเด็นมาฝากกันอีกแล้วครับ เป็นเรื่องของแบ็กซ้ายตัวใหม่ครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับได้เซ็นมาจากอันเดอร์เลชท์นะครับ ซึ่งชื่อว่า sergiogómez นะครับ แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของกระทิงดุนะครับ ซึ่งเป็นชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของทีมชาติสเปนนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับได้ออกมา Here we go ครับยืนยันว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสามารถปิดดีล sergiogómez ครับจากอันเดอร์เลชท์ได้ในราคาครับ สิบห้า ล้านยูโรครับราวๆ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ครับ ซึ่งจะมีการนะครับเข้าตรวจร่างกายแล้วก็จะเซ็นสัญญากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับโรมาโน่บอกว่าตอนแรกครับซิตี้มีแผนที่จะซื้อมาแล้วก็ปล่อยยืมให้ทีมในเครือที่ซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปนะครับ แต่ตอนนี้ครับทีมงานของซิตี้ครับก็มีการทบทวนนะครับแล้วก็หารือกันในภายในว่าจะเก็บนักเตะรายนี้ไว้ใช้งานหรือไม่นะครับส่วนทางแซมลีและพอบรัสครับสอง tier ระดับ tier หนึ่งจาก The Athletic บอกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับได้บรรลุข้อตกลงครับในการปิดดีลคว้าตัวทาง sergiogómez ครับจากอันเดอร์เลชท์นะครับด้วยราคา สิบสาม ล้านปอนด์นะครับบวก add-on อีก สอง ล้านปอนด์นะครับแต่ทั้งฝั่ง tier หนึ่งของ The Athletic ทั้งสองคนนะบอกว่าทางซิตี้ครับก็ยังที่จะ เล็งหาแบ็กซ้ายนะครับระดับ senior หรือว่าหรือว่าแบ็กซ้ายที่จะเข้ามาเล่นกับ first team โดยเฉพาะทางพอบารัสครับบอกว่าบอกแฟนๆว่าใจเย็นๆครับเพราะว่าซิตี้ก็ยังที่จะ หาครับแบ็กซ้ายอีกหนึ่งตัวครับที่จะเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนี่คือการยืนยันมาจากทางพอบารัสครับทีหนึ่งจาก The Athletic ยู เค นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ครับเราก็ยังไม่ชัวร์ว่าทาง sergiogómez ครับหลังจากที่บรรลุข้อตกลงกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วถ้าหากหลังจากตรวจร่างกายเสร็จแล้วก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยครับเราต้องมารอดูว่าเจ้าตัวจะ ได้มาลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในฤดูกาลนี้หรือไม่นะครับนั่นเป็นเรื่องที่ทีมงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ sergiogómez ครับแบ็กซ้ายกระทิงหนุ่มรายนี้กันก่อนนะครับว่าเขาคนนี้ครับเป็นใครแล้วก็มาจากไหนนะครับ เซร์คิโอ โกเมซครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับเกิดเมื่อ สี่ พฤศจิกายนปี สองพัน ครับนี่เป็นเด็กที่เกิดในยุค สองพัน เลยนะครับเกิดที่บาดาโลนาครับประเทศสเปนครับตอนนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรครับเจ้าตัวถนัดเท้าซ้ายครับแน่นอนว่าเขาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็น่าจะถนัดทาง เท้าซ้ายเป็นหลักนะครับ ทางโกเมสครับก็เริ่มต้นกับทีมเยาวชนของเอสปันยอนก่อนครับในตอนที่ยังเป็นเด็กนะครับก่อนจะย้ายไปเล่นกับทีมเยาวชนของบาร์เซโลนานะครับเข้าสังกัดนะครับแล้วก็ฝึกฝนอยู่ในศูนย์ฝึกลามาเซียครับจนถึงปี สองพันสิบแปด นะครับซึ่งตอนนั้นก็อยู่ในชุด ยู สิบเก้า ของเจ้าบุญทุ่มนะครับก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะถูกปล่อยให้กับทางดอร์ทมุนด์ครับในราคา สาม ล้านยูโรนะครับในมกราคมปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งผลงานในชุดเยาวชนครับ ยู สิบเก้า ของบาร์เซโลนาครับเจ้าตัวก็ลงเล่นไป สิบเก้า นัดครับทำสองประตูกับ สี่ แอสซิสต์นะครับซึ่งในตอนที่เจ้าตัวครับกำลังขึ้นมาในช่วงเป็นเยาวชนครับเจ้าตัวก็เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับแล้วก็มีบางครั้งก็โยกไปเล่นในตำแหน่งปีกครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปีกซ้ายหรือในตำแหน่งปีกขวานะครับ หลังจากที่ครับไปอยู่ทางดอร์ทมุนด์ครับเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ลงเล่นกับทีมดอร์ทมุนด์ครับดอร์ทมุนด์ก็ยังไม่ได้รีบใช้งานทางโกเมสครับก็ปล่อยกับทางฮูเอสกาครับจากลาลิก้าสองของสเปนครับใช้งานเพื่อให้ทางโกเมสครับเก็บเลเวลอีกสักระยะหนึ่งครับทางโกเมสครับก็อยู่กับทางฮูเอสกาครับสองฤดูกาลครับลงเล่นไป หกสิบแปด เกมนะครับทำไป หนึ่ง ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ครับในชุดใหญ่ของทางฮูเอสกาครับที่ลงเล่นในลาลิก้าสเปนสองนั่นเองนะครับ หลังจากกลับมาจากฮูเอสกาครับในลาลิก้าสองของสเปนครับก็กลับมาถึงที่บุนเดสลีกาครับเจ้าตัวก็มีโอกาสลงสนามกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับในฐานะตัวสำรองแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นครับก็คือลงเล่นเพียงแค่ สาม เกมครับในทุกๆเกมที่เจ้าตัวลงเล่นก็จะลงมาในช่วงท้ายเกมครับมีในบุนเดสลีกาสองเกมครับแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งเกมครับจึงทำให้ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับก็ตัดสินใจที่จะปล่อยทางโกเมสให้กับทางอันเดอร์เลชในเบลเยียมครับในราคา สองจุดห้า ล้านยูโรครับเจ้าตัวก็ได้ไปร่วมงานกับทางแวมซองคอมพานีครับตำนานของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานั่นเองนะครับ การมาที่อันเดอร์เลชครับเจ้าตัวก็ได้ร่วมงานกับอดีตปราการหลังครับซึ่งเป็นตำนานทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างทางแวมซองคอมพานีนะครับซึ่งคอมพานีก็ได้ปรับตำแหน่งให้กับทางเซร์คิโอ โกเมสนะครับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับทำให้เจ้าตัวนะครับสามารถแจ้งเกิดนะครับกลับมาสนุกกับการเล่นฟุตบอลนะครับทำให้เจ้าตัวมีผลงานที่โดดเด่นกับทางอันเดอร์เลชครับและกลายเป็นตัวหลักของทางอันเดอร์เลชครับเจ้าตัวครับลงสนามไป สี่สิบเก้า นัดครับทำไป เจ็ด ประตูกับ สิบห้า แอสซิสต์ครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาและที่สำคัญครับทางเซร์คิโอ โกเมสครับก็สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรครับอันเดอร์เลชในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยนะครับ ในปีที่ผ่านมาครับไม่มีผู้เล่นกองหลังคนไหนครับไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายหรือเซนเตอร์คนไหนในลีกเบลเยียมครับที่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ครับได้มากเท่ากับทางเซร์คิโอ โกเมซอีกแล้วครับซึ่งนักเตะหมายเลข สิบเจ็ด ของทางอันเดอร์เลชท์รายนี้ครับถือว่าโชว์ผลงานเพียงแข้งได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ยึดตัวหลักครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทางอันเดอร์เลชท์ได้อย่างสม่ำเสมอครับ จากมิดฟิลด์ครับที่ไปไม่สุดครับจนมาหยุดที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับซึ่งเป็นในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองครับที่ทางเซร์คิโอ โกเมซครับถูกทางแวมซองคอมพานีครับให้ปรับตำแหน่งเขาครับลงมาเล่นในประจำในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับทำให้เจ้าตัวก็แสดงผลงานออกมาได้อย่างร้อนแรงครับแล้วก็ยึดตำแหน่งนะครับตัวจริงของทีมได้นะครับแล้วก็เป็นตัวหลักของทางอันเดอร์เลชท์อย่างต่อเนื่องครับในรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับทำให้เจ้าตัวนะครับก็สามารถค้นพบตำแหน่งที่ตัวเองถนัดนะครับแล้วก็นี่จะเป็นการเปิดเส้นทางการค้าแข้งในอาชีพของทางเซร์คิโอ โกเมซครับนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ จุดเด่นของทางเซร์คิโอ โกเมซครับแน่นอนว่าเป็นเรื่องของการแอสซิสต์ครับแน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องการผ่านบอลครับที่แม่นยำครับไม่ว่าจะเป็นลูกคอสหรือว่าลูกการเปิดลูกเลียดเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับกองหน้าที่ได้จบสกอร์ครับซึ่งเป็นลูกถนัดของเจ้าตัวอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวก็มีเรื่องทักษะการเลี้ยงบอลครับแล้วก็ไปกับบอลได้ดีมากๆเลยครับสำหรับทางซิโก้โกเมสนะครับ ที่สำคัญครับเจ้าตัวยังสามารถประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ได้เป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเล่นทำชิ่ง หนึ่งสอง หรือว่าจังหวะการเอาตัวรอดครับในการถูก pressing นะครับ และหนึ่งใน ทักษะนะครับที่น่าจะเข้ากับสไตล์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นก็คือเรื่องการเล่น passing ครับที่การเป็นการเคาะบอลตามสไตล์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่จุดอ่อนของทางเซร์คิโอ โกเมซครับแน่นอนว่าการที่เจ้าตัวครับชอบเติมสูงครับเพื่อที่จะขึ้นมานะครับ ถวายพานหรือว่าจัดแอสซงแอสซิสต์นะครับให้กับทางเพื่อนร่วมทีมเขาทำให้เจ้าตัวก็จะเสียตำแหน่งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเจ้าตัวมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็อาจจะมีการ ปรับในเรื่องของเกมรับตรงนี้นะครับแต่ ในทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแน่นอนว่า ตรงสไตล์ตรงนี้ครับมันมีอยู่แล้วครับใน พวกที่เป็นฟูลแบ็กนะครับของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ว่าจะเป็นทางเจ้ากันเซโลครับไคลวอลเกอร์ที่เวลาเติมขึ้นสูงครับก็จะมีตัวซ้อนครับมีตัว support กันอยู่แล้วครับถ้าหากทางเซร์คิโอ โกเมซครับได้เข้ามาอยู่กับทางซิตี้ครับก็น่าจะได้รับการติวนะครับจากทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับวิธีการเล่นนะครับการขึ้นเกมแล้วก็การลงมาเล่นเกมรับจะทำต้องทำอย่างไงนะครับตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลของทางโกเมซครับเรื่องเกมรับตรงนี้นะครับ ประเด็นที่สำคัญครับอย่างที่เอ่ยไปในตอนแรกว่าตอนนี้ครับซิตี้ก็ยังลังเลอยู่ว่า จะใช้ทางเซร์คิโอ โกเมซครับลงลุยกับทางทีมชุดใหญ่หรือไม่ครับกำลังอยู่ในช่วงที่ทางทีมงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกำลังหารือว่า จะใช้ทางโกเมสเลยหรือไม่หรือว่า จะหานะครับแบ็กซ้ายอีกหนึ่งคนครับที่จะเข้ามาเล่นในทีมหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วทางซิตี้ครับไม่สามารถที่จะหาแบ็กซ้ายนะครับที่จะเข้ามาแทนที่การขาดหายไปของทางอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแล้วก็การพลาดตัวของทางมาร์โคคูริยาไปนะครับก็จะทำให้ทางเซร์คิโอ้ โกเมซครับอาจจะต้องมายืนนะครับแล้วก็เป็นตัว standby ของทางจูเอากันเซโลก็เป็นได้นะครับแต่ทีนี้ครับเราจะมาลองคิดดูครับว่าการที่จะก้าวกระโดดจากลีกของเบลเยียมครับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกครับทางโกเมสเองก็อาจจะต้องนะครับมีหลายอีกหลายอย่างครับที่ต้องพัฒนาครับเจ้าตัวเองก็ไม่รู้ว่านะครับมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับที่จะลงลุยในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นครับมันก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์พิจารณาของทีมงานสตาฟโค้ชของทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็น่าจะวิเคราะห์ครับและก็น่าจะรู้นะครับว่าศักยภาพนะครับ potential ของทางเซร์คิโอ้ โกเมซครับมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับที่จะลุยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับทีมสตาฟโค้ชของทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองนะครับที่จะเลือกใช้ทางเซร์คิโอ้ โกเมซครับในการลุยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม หรือไม่นะครับ โอเคครับนี่ก็คือประเด็นครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนกันนะครับเป็นการทำความรู้จักกับแบ็กซ้ายตัวใหม่ครับที่ซิตี้ครับก็มีการบรรลุข้อตกลงนะครับในการเซ็นสัญญากับทางซิโก้โกเมสครับจากอันเดอร์เลชมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มารอลุ้นว่านักเตะครับจะเปิดตัวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้วันไหนนะครับหรือว่าเป็นข่าวดีของทัพเรือใบสีฟ้าของเราเลยนะครับโอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผม DEER ETIHAD นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง DEER ETIHAD ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ